วันนี้เรามาดูน้องๆกินอาหารเม็ดกันครับเพื่อนๆ อาหารเม็ดในถ้วยเขาเนี่ยจะเป็นแช่น้ำนะครับ ประมาณ สิบห้า นาที นะครับ อาหารเม็ดก็จะมีลักษณะนิ่มๆหอมๆนะครับ เคี้ยวแล้วกลืนได้ง่าย ในนี้ก็จะมีหลายๆตัวนะครับ ที่กินอาหารเม็ดเป็นแล้วนะครับ บางตัวก็จะกินเป็นมื้อแรก นะครับ ก็อาจจะมีอาการไม่ค่อยกิน นี่ครับ ต้องอุ้มมากินเลยครับ เนี่ยห่วงเล่นครับ บางตัวก็ห่วงเล่นไม่ยอมกินครับ น่ะ ตัวเดียวเลยครับ เพื่อนกินข้าวกันวิ่งเล่นวิ่งเล่นครับ ก็เป็นตัวเมื่อวานที่ผมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูครับ กว่าจะกินกันได้ครับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้พวกเขาก็กินเป็นอาหารปั่นนะครับ อาหารปั่นจะมี อกไก่ไข่ต้มกล้วยน้ำว้านะครับ อาหารเม็ดนะครับ ปั่นผสมกันครับ พอวัยเริ่มโตขึ้นนะครับ เราก็จะขยับมาเป็นอาหารเม็ดแช่น้ำนะครับ แต่บางตัวก็จะแช่นมนะครับ เพื่อความหอม อ่า ตัวนี้ตั้งใจกินใหญ่เลย ตัวไหนกินเป็นก็จะอ้วนเร็วครับ มีกล้ามเนื้อได้เร็วครับ โอ้โห ตัวนี้กินเร็วมากครับเพื่อนๆ ไม่รู้หิวมาจากไหน อือหือ ตัวนี้ไม่ยอมกินครับ ยังต่อต้านอยู่ กินเลอะเทอะกินมมมามากเลยครับ แต่อาหารเม็ดที่หล่นลงพื้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทิ้งครับ จำเป็นต้องทิ้งถึงแม้อาหารเม็ดจะราคาแพง เพราะว่าเสี่ยงต่อพวกเขาท้องเสียครับ กว่าจะกินอาหารเสร็จก็ ถูพื้นกวาดพื้นเช็ดปากเช็ดคอครับ กว่าจะเสร็จครับ เป็นภาระที่มีความสุขครับเพื่อนๆ